สบทวาจาเสภาดังคำกลอนพร้อมเสียงสละลงทุกตอนเสียงสละลงทุกตอน
จะนั่งน้องดังปราสาทเด็กแนว10 ร้อยพันแปดทฤษฎีนำมาซ่อนใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้สเต็ป1 2มาที่ห้องแนะแนว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการห้องแนะแนวกันอีกเช่นเคยนะคะ เวลาดีๆแบบนี้บ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ และตามที่ทางรายการของเราได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการใหม่นะคะ โดยเพิ่มช่วงแบบฝึกหัดเข้ามาเนี่ยเพื่อให้น้องๆได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนและการทำงานในแต่ละสายอาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะจะมีอะไรมาให้ได้ชมกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างรายการกันเลยค่ะ
รายการห้องแนะแนวในวันนี้ เราจะพาไปพบกับนักวิจัยโรคไข้เลือดออกสายพันธุ์เดงกี เธอผู้นี้ได้รับทุนจากโครงการวิจัยลอรีอัลประเทศไทย พบกับดร.ศันสนีย น้อยสคราญในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ ต่อด้วยช่วงแบบฝึกหัด เมื่อนักเรียนพาณิชย์คิดจะเป็นเชฟ ทางรายการห้องแนะแนวของเราเลยจัดให้ พบกับน้องป๊อปโป้ผู้ที่หลงใหลในการทำอาหาร แบบฝึกหัดของเราจะท้าทายขนาดไหนไปติดตามชมกันครับ
ต่อจากเมื่อวานในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ค่ะ เราได้พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับดร.ศันสนีย น้อยสคราญ นักวิจัยพัฒนาหากลไกการติดเชื้อของไข้เลือดออก จนได้รับรางวัลในทุนวิจัยลอรีอัลประเทศไทย เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะไปดูกันว่ากว่าที่ท่านผู้นี้จะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะต้องผ่านอะไรมายากง่ายขนาดไหนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ กับช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ค่ะ
ช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่
ในแต่ละวันนะครับ ในฐานะนักวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพเนี่ย มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ ตอนเช้าช่วงเช้าทำอะไรช่วงบ่ายทำอะไรหรือเวลาส่วนใหญ่ใช้ไปกับกิจกรรมแบบไหน นะครับ
คือ การเป็นนักวิจัย ต้องมีการวางแผนนะคะ เพราะว่า ในแต่ละวันเนี่ย เราต้องวางแผนว่าเราจะทำอะไรบ้างในห้องแลบ เช่นทำการทดลองแบบนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ คือต้องมีตารางของตัวเองในชีวิตประจำวัน แล้วก็ งานบางอย่างเนี่ยเป็นงานที่ต่อเนื่องและติดพัน เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เสร็จสิ้นภายในชั่วโมง2ชั่วโมง คือมันไม่ใช่งาน ประจำวันตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นแบบนั้นมันไม่ใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่งานวิจัยจะเป็นลักษณะ เป็นงานที่ต่อเนื่องเรื่องเวลานี้ค่อนข้างจะต้อง flexible คือยืดหยุ่นพอสมควร เช่น เราอาจจะกลับบ้านเย็นนะกลับบ้านมืดหรือว่าเราอาจจะมาแต่เช้าเพื่อที่จะต้องทำต้องเก็บตรงนี้ให้เสร็จหรือว่าเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นการจัดตารางเวลาของตัวเองค่อนข้างจะสำคัญมากอะค่ะหรือว่าบางที plan งานอาจจะต้อง plan ล่วงหน้าเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนเพื่อให้เสร็จการทดลองนี้ ให้เสร็จเพราะว่าเนื่องจากของทุกอย่างต้องลงทุนแล้วก็ งบวิจัยมีจำกัดเราจะต้องใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างคุ้มค่า
ครับแล้วเรามีเหมือนกับหัวหน้าเราไหมที่คอยคุมบอกว่าเนี่ย วันนี้ต้องมาชั่วโมงนี้นะแบบทำ research ส่วนนี้ให้เสร็จนะหรือเขาให้เรา วางแผนระเบียบของเราเองครับ
จริงๆงานวิจัยจะมีหลายอย่างเป็นงานที่ทดสอบสมมุติเป็นทดสอบอะไรบางอย่างที่มีโปรโตคอลมีวิธีการที่ ทำอยู่แล้วเป็นประจำอันนั้นก็คือเหมือนกับงานประจำ
อืม
ถ้าเป็นงานลักษณะแบบนั้นเนี่ย จะมีชั่วโมงเวลาที่แน่นอนมีวันที่ fix แน่นอนเพราะว่าจะต้อง
อืม
รู้ว่าในแต่ละวันจะต้องรับตัวอย่างเข้ามาเท่าไหร่จะต้องมีการรายงานผลเท่าไหร่ก็อันนั้นจะเป็นงานวิจัยแบบหนึ่งแต่งานวิจัยอีกแบบหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่จะ flexible เรื่องเวลาเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นลักษณะของ job ที่ได้งานมา คุณคาดหวังว่าภายในสมมุติภายใน6เดือนคุณจะทำอะไร
อืม
แล้ว คุณคาดหวังว่าคุณจะได้อะไรใน6เดือนเหมือนกับว่าต้องวางแผนตรงนี้กับหัวหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้มากกว่า
ครับ ครับ
คือมี2แบบค่ะ
แล้วในฐานะเป็นนักวิจัยเนี่ยมีอะไรที่ สนุกแล้วก็มีอะไรที่ไม่สนุกเกี่ยวกับงานบ้างไหมครับ
ที่สนุกก็น่าจะเป็นเรื่องความท้าทายแล้วก็ได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆก็เกือบทุกวันเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาเราทำวิจัยเนี่ย เราคาดหวังว่าตั้งสมมติฐานมีคำถามแล้วก็ตั้งสมมติฐานเพื่อให้ตอบคำถามนั้นแต่ว่าบางทีแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นแต่ละวันเนี่ยจะได้ตามสมมติฐานไหมก็คือจะต้องลุ้นแต่ละวันว่า
อืม
สิ่งที่ออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ว่า ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ต้องอธิบายตามความเป็นจริงตามสิ่งที่เห็นที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่ อย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้เหนื่อยหน่อยก็คือเรื่อง ไม่สามารถจะ predict ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวัน
อืม
อาจจะต้องทำใจว่า บางทีสิ่งที่เราคิดอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็อาจจะต้องทำใจยอมรับแล้วก็ ต้องมองว่าเป็นความรู้ใหม่แล้วเพื่อที่จะแก้ปัญหาต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับแล้วเรื่องการหาทุนวิจัยนี่หายากไหมครับ
ปัจจุบันทุนวิจัยค่อนข้างจะมีจำกัดแต่ว่ามีแนวโน้มว่า ในอนาคต จำนวนสัดส่วนของเงินที่มาลงทางด้านการวิจัยอาจจะมากขึ้นอาจจะจาก 0.25% GDP อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะก็มีแนวโน้มว่าอาจจะดีขึ้น
ครับ
คาดว่า
น้อยกว่าประเทศอื่นเยอะเลยนะครับ 0.25ที่อื่นเขาประเทศที่พัฒนาเขาประมาณ 3%ใช่ไหมครับ
น้อยกว่าเยอะค่ะ 3 ค่ะ
แล้วสมมติน้องๆอยากเป็นนักวิจัยเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ชีวภาพเนี่ยมีงานทำเยอะไหมครับ
เท่าที่สัมผัสใน ตรงนี้คือ ไม่ค่อยเห็นไม่เห็นมีใครตกงานยกเว้นว่าเลือกงานเป็นส่วนใหญ่ <laughs> ว่าอาจจะชอบงานแบบนี้แต่ไม่ชอบงานแบบนี้แต่ว่ายังไม่เห็นว่า
อืม
มีเรทของการตกงานสูงยังไม่เห็นแต่เป็นลักษณะของเลือกงานมากกว่าค่ะ
อืม คือยังมี demand อีกเยอะเลยนะครับเนี่ยยังมีความต้องการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างที่หน่วยที่ทำวิจัยอยู่ปัจจุบันก็พยายามจะรับคนเพิ่มแต่ปัญหาก็คือว่า หาคนที่เข้ามาทำยากก็คือคนไม่พอค่ะ
ครับมีงบประมาณที่จะว่าจ้างแต่คนมายังหา
ค่ะ คนยังไม่พอไม
ไม่พอ
่มีใครมาสนใจตรงนี้พอหรือว่าคนน้อยกว่าหรืออาจจะไปสนใจตรงอื่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนอกจากศูนย์วิจัยไบโอเทคแล้วเนี่ยครับมีศูนย์อื่นๆไหมครับที่เปิดรับนักวิจัย วิทยาศาสตร์ชีวภาพทำงาน
จริงๆแล้วมีไม่ได้จำเพาะกับศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาตินะคะเพราะว่า
ที่
จะมีหน่วยงานทั้งของรัฐเองแล้วก็ของเอกชนเองหรือว่า เป็นบริษัทก็เปิดรับสาขานี้ เช่นบริษัทยา หรือว่าเป็นบริษัท
อืม
พวกสารเคมีหรือว่าเครื่องมือแพทย์เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย จำเป็นจะต้องมีความรู้พื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์คือแล้วแต่ว่า
อืม
อย่างที่บอกคือส่วนใหญ่จะเลือกว่าพอจบไปแล้วเนี่ยตัวเองชอบไปลงไปทำงานทางด้านไหนมากกว่าค่ะ คือไม่ใช่ว่า จบมาแล้วงานมีจำกัดแต่ว่าคนที่จบน่าจะเลือกงานด้วยส่วนหนึ่งอะค่ะ
อืมครับก็เป็นโอกาสใหม่ๆเลยนะครับสำหรับอนาคตสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับในอนาคตอาชีพเหล่านี้น่าจะเปิดกว้างอีกเยอะเลย
ความสามารถของดร.ศันสนีเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังมีให้ได้ชมกันต่อในสัปดาห์หน้า เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้สเต็ป1 2มาที่ห้องแนะแนว
หลายคนคงเคยมีคำถาม เพราะอะไรเราถึงแบ่งปัน เพราะเราอยากให้ความช่วยเหลือ เพราะคำพูดคมๆ เพราะความคิดดีๆ เพราะเรื่องราวสนุกๆ หรืออาจเพราะ ความประทับใจ มีหลายเหตุผลที่ทำให้เราแบ่งปัน มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้สเต็ป1 2มาที่ห้องแนะแนว
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการห้องแนะแนวค่ะ กับช่วงแบบฝึกหัดค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะทางรายการได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการใหม่เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้รับความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนและการทำงานในแต่ละสายอาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อจากเมื่อวานนะคะ เราได้พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับน้องโป้กันไปบ้างแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่าแบบฝึกหัดที่น้องโป้ได้รับเนี่ยจะสนุกสนานขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะกับช่วงแบบฝึกหัดค่ะ
ช่วงแบบฝึกหัด
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เรื่องราวของเมื่อวานนี้เราได้ทำความรู้จักกับน้องโป้ผู้มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นเชฟทำอาหาร และได้รู้จักกับอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องครัวกันไปคร่าวๆแล้วนะครับ แต่เอ๊ะอะไรที่เป็นแรงผลักดันทำให้น้องโป้มีความใฝ่ฝันอย่างนี้ล่ะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ก็เห็นคุณยายทำกับข้าวบ่อยๆฮะก็เลยอยากจะลองช่วยดูบ้าง ทำอาหารอร่อยๆให้กินบ้างอะไรอย่างนี้คุณแม่ก็เคยพูดว่าการเป็นเชฟเนี่ยมันดีครับคุณแม่เขาก็สนับสนุนเกี่ยวกับการเป็นเชฟเพราะว่า ยังไงคนทุกคนก็ต้องกินอาหารนะครับก็การเป็นเชฟนี่เขาคุณแม่เขาก็สนับสนุนดีเลยครับอย่างดีเลย
ก็ดีนะคะ เพราะว่า สไตล์การสอนลูกของแม่เนี่ยก็คือง่ายๆเลยก็คือว่าให้ลูกคิดเอง แล้วก็ความคิดของเขาที่แม่ชอบก็คือเขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ยคือที่บ้านเนี่ยจะไม่มีแผนว่าต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือแล้วแต่ลูก แต่ว่าพอเขามีความคิดที่ว่าจริงๆคนต้องกินข้าวทุกวัน แล้ววันหนึ่งก็คือ3มื้อโป้ไปเป็นเชฟดีไหมแม่ ก็เลยบอกว่าอันนี้แม่สนับสนุนแนวความคิดนะ แต่ว่าการที่จะไปเป็นเชฟเนี่ยแม่ก็ศึกษามาหลายที่อะค่ะ แล้วก็คือง่ายๆเลยว่าค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูง แต่ก็คือสนับสนุนเขาแล้วก็ให้เดี๋ยวเรียนจบสักปวชก่อน แล้วก็มาดูกันว่าเราจะไปแนวไหนนะคะ
มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับ คุณแม่น้องโป้นี่มีแนวทางในการเลี้ยงลูกที่ทันสมัยมากเลยนะครับ แต่จะอย่างไรก็ตาม คุณพ่อคุณแม่ก็หวังดีกับลูกๆทั้งนั้นแหละครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปชมแบบฝึกหัดที่น้องโป้ได้รับกันต่อดีกว่าครับ
แล้วก็อันต่อไปนะครับที่สำคัญ นะครับก็คือเรื่องของเขียงจริงๆเขียงเนี่ย ถ้าใครไม่รู้เนี่ยหรือว่าถ้าโป้ไม่รู้จักเลยเนี่ยโป้ก็เห็นว่ามีบ้านเราก็ใช้เขียงไม้เห็นไหมทำไมใช้เขียงไม้เขียงไม้กับเขียงพลาสติกแตกต่างกันยังไงเอ่ยโป้ว่า
ใช่ครับ ก็น่าจะเป็นความแข็งหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วพลาสติกเนี่ยข้อดีของมันก็คือเราล้างทำความสะอาดได้
อ๋อ
ไม่มีรอยแตกรอยแยกของไม้แล้วก็เป็นที่เก็บสะสมของอะไรเอ่ย
เชื้อโรคนะครับ
ใช่ไหมครับจำเป็นจะต้องมีการใช้เขียงที่เป็นพลาสติก
อืม
นะครับเพื่อช่วยในเรื่องความสะอาด sanitation นะครับก็จะเห็นว่าเขียงมีหลายสีจริงๆเขียงหลายสีเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องของความสวยงามไม่ได้พูดถึงเรื่องแฟชั่นแต่แยกประเภทของอะไรเอ่ย
อาหารหรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับเขียงสีเขียวเรามักจะนิยมใช้กับเขียงที่เป็นอาหารที่เป็น
ผัก
ผักถูกต้องครับส่วนสีแดงก็อย่างที่บอกมันต้องมีเลือดมีอะไรเงี้ยครับเราก็เลยใช้สีแดงนะครับหรือแล้วแต่อีกเหมือนกันว่าบางที่ก็อาจจะแยกเป็นสีแล้วแต่
ครับ อืม
ส่วนใหญ่โดยทั่วไปโดยสากลจะแยกสีเขียวเป็นผักแล้วก็สีแดงเป็นพวกเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็เมื่อกี้ลืมพูดถึงกระทะก็ลืมพูดถึง
อืม
อุปกรณ์ตะหลิว ตามบ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
บะหลี่ ใช่ครับ
ก็อันนี้ อาจจะใช้กับกระทะที่เป็นสแตนเลสทั่วๆไปได้นะครับแต่ถ้าเป็น non-stick ใช้อย่างนี้เกิดอะไรขึ้นเอ่ย
น่าจะเ
มันก็จะทำให้
ป็นรอย
เป็นรอยครับรวมไปถึงสารที่เราเคลือบเนี่ยมันถูกหลุดออกมาด้วยเราจึงมักจะใช้ตะหลิวที่เป็นทัพพีที่เป็นไม้นะครับแต่ว่าจริงๆเชฟส่วนใหญ่ใช้ตะหลิวน้อยมากใช้การ
ครับ อืม โยน
ยกกระทะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการ ใช้ช้อนมากกว่านะครับที่จะใช้ตะหลิวตะหลิวก็อาจจะใช้บ้างในกรณีที่ผัด
<laughs> อืม
พอชั่นใหญ่ๆนะครับจำได้ไหมเอ่ยหม้อกระทะตะหลิวมีดนะครับรวมถึง
ครับ ครับ
น้องโป้นี่มีความรู้เกี่ยวกับห้องครัวเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
อุปกรณ์ต่อไปที่เราอยากจะให้ รู้จักก็คือการ
อาจารย์ถามอะไรก็ตอบได้เกือบหมด
อุปกรณ์สำหรับชั่งตวงวัด
และกว่าที่น้องโป้จะรู้ตัวว่าชอบการเป็นเชฟเนี่ย
ครับ อุปกรณ์ชั่งตวงวัดก็คือ
เคยได้ลองสัมผัสงานอะไรมาบ้างหรือเปล่าเรามาฟังจากปากคุณแม่น้องโป้กันดีกว่าครับ
ครับอุปกรณ์ชั่งตวงวัดเนี่ยก็จะมี
ปัจจุบันคุณแม่ก็ดำรงตำแหน่งนะคะเป็น Senior Trainer นะคะของบริษัท Outsource ของบริษัทประกันนะคะค่ะชื่อบริษัท MOCAP ทำงานมาในวงการนี้ก็ทั้งหมดปีนี้ปีที่ 13อะค่ะเคยให้ไปลองคือลองแล้วค่ะนะคะแล้วก็น้องเขาก็มองว่าเขาไม่เหมาะกับอาชีพนี้เมื่อก่อนนี้แม่ก็พาเขาไปที่ทำงาน อย่างเสาร์วันเสาร์ที่แม่ทำงานก็จะพาไปอะค่ะเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่แม่ก็เลี้ยงเขามานะคะแต่ว่ามองแล้วว่าเขาบอกว่า โไม่ชอบ ค่ะนะคะก็ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ไปตามหาความฝันของตัวเอง ค่ะมันก็ต้องมีลองผิดลองถูกใช่ไหมคะอันนี้มันเป็นแค่การเริ่มต้นเป็นแค่ก้าวแรกนะคะแม่ก็มองว่าไม่เป็นไรก็ลองดูนะคะก็สนับสนุนคือสนับสนุนทุกกิจกรรมของลูกอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นความคิดที่เขาคิดได้เองจากตัวเขาเองอะค่ะ
คุณแม่ก็เคยพูดว่าการเป็นเชฟเนี่ยมันดีครับคุณแม่เขาก็สนับสนุนเกี่ยวกับการเป็นเชฟเพราะว่า ยังไงคนทุกคนก็ต้องกินอาหารนะครับก็การเป็นเชฟนี่เขาคุณแม่เขาก็สนับสนุนดีเลยครับอย่างดีเลย
การเรียนรู้จากประสบการณ์จริงนี่ดีจริงๆนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะรู้ว่าตัวเองอยากทำอาชีพอะไร ก็ใช้วิธีการลองทำแบบคุณแม่ของน้องโป้ก็ดีนะครับ ได้ทั้งความสนุกสนานและยังทำให้มีประสบการณ์ในหลายๆ ด้านอีกด้วย เอาเลยครับ ตอนนี้เรามาดูการเรียนรู้อุปกรณ์ในห้องครัวของน้องโป้กันต่อดีกว่าครับ
แหมการเป็นเชฟของน้องโป้เนี่ยดูท่าทางแล้วจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงจริงๆเลยนะคะ และแบบนี้เนี่ยน้องโป้จะไหวไหมคะ เอาเป็นว่าจะไหวหรือไม่ไหวเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันต่อในช่วงหน้าค่ะ และสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะร่วมรายการกับเรานะคะ น้องๆสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรท้ายรายการค่ะ หรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้นะคะ และทางรายการจะส่งแบบทดสอบค้นพบตัวเองไปให้น้องๆค่ะ ไม่แน่นะคะ น้องๆอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ร่วมรายการกับช่วงแบบฝึกหัดกับเราค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้ step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
หลายคนคงเคยมีคำถาม เพราะอะไรเราถึงแบ่งปัน เพราะเราอยากให้ความช่วยเหลือ เพราะคำพูดคมๆ เพราะความคิดดีๆ เพราะเรื่องราวสนุกๆ หรืออาจเพราะ ความประทับใจ มีหลายเหตุผลที่ทำให้เราแบ่งปัน มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้ step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
กลับมาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการห้องแนะแนวค่ะ ในช่วงที่แล้วนะคะ เราได้พาไปทำความรู้จักกับน้องโป้ และน้องโป้ก็ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องการทำอาหารกันไปบ้างแล้ว และเดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะไปดูกันต่อว่าน้องโป้เนี่ยต้องพบเจออะไรอีกบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงแบบฝึกหัด
ถ้าเป็นของที่เป็นของแห้ง เราไม่ต้องดูสีสันไม่ต้องดูอะไรอยู่แล้วมันเป็นผงเราก็ใช้ถ้วยตวงที่มีลักษณะแบบนี้นึกออกไหมครับ
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเล็กลงมาหน่อย1ช้อนโต๊ะแค่ไหนที่บ้านเราใช้อะไรช้อนโต๊ะตวง
ก็
ใช้ช้อนกินข้าวธรรมดาทั่วไปเราคิดว่ามันคือ1 ช้อนโต๊ะแต่จริงๆแล้ว1ช้อนโต๊ะมันคืออันนี้
ใช้ใช่ครับใช้ช้อนกินข้าว อืม
ครับประมาณใกล้เคียงครับแต่อาจจะไม่เท่าเสมอไปก็เวลาใช้ก็เราตักขึ้นมานะครับเราก็ตวงแล้วก็ปาด ลงไป
อืม
นะครับถ้วยตวงนี่ตวงของแห้งนะครับอันนี้ตวงของที่เป็นน้ำทั้งหลายนะครับหนึ่งครับเห็นไหมครับ1ถ้วย1ถ้วย1ถ้วยครึ่ง1ถ้วยเศษ3ส่วน4ก็คือ1ถ้วย3ส่วน4เทในปริมาณที่ตามสูตรตามโจทย์ตามอะไรก็ตามแต่ที่กำหนด
ของน้ำ อืม ครับ
ก็จะใช้อุปกรณ์ชั่งตวงวัดประเภทนี้พอจำได้ไหมเอ่ย
ก็จำได้ครับ
ครับแล้วก็ลองสังเกตดูดีว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่ในครัวเนี่ยเป็นเลทเพื่ออะไรเอ่ย
น่าจะไม่ขึ้นสนิมหรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับเพื่อเรื่องของสนิมการทำความสะอาดนะครับรวมไปถึงง่ายต่อการดูแลรักษาด้วย
อืม
นะครับ
ครับ เชฟที่ดีต้องมีลักษณะยังไงอะครับ
เชฟที่ต้องมีลักษณะอย่างไรคงต้องหนึ่งคงต้องชอบทำอาหารนะครับสองก็คงต้องมีความรู้ความสามารถทางด้านอาหารรวมไปถึงโภชนาการด้วยนะครับเป็นเชฟที่ดีไม่ใช่ว่าจะทำอะไรให้คนที่บริโภคผู้บริโภคทานแต่ลูกค้าของเราหรือผู้บริโภคของเราเนี่ยจะต้องได้รับคุณประโยชน์หรือว่า
อืม อ๋อครับผม
ของที่มีคุณภาพ
ครับครับ
นะครับอันนี้เชฟก็ต้องมีคุณสมบัติหนึ่งก็ต้องชอบทำอาหาร
ครับ
สองอาจารย์คงต้องบอกว่าห้ามสูบบุหรี่
ครับ
เข้าใจคำว่าห้ามสูบบุหรี่นะครับ
เข้าใจครับ
ทำไมต้องห้ามสูบบุหรี่เพราะว่า ทำไมเอ่ยลิ้นเราเนี่ยถ้าเกิดสูบบุหรี่เนี่ยนิโคตินจะไปเคลือบลิ้นทำให้
อืม
อาจจะมีผลต่อ taste รสสัมผัสบริเวณลิ้นของเราแล้วก็ลองสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ไม่ได้ไปไม่ได้เรื่องของเพศนะครับแต่ส่วนใหญ่ลองสังเกตดูดีว่าเรื่องของเชฟเนี่ยส่วนใหญ่เชฟส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
ครับ ครับ
เพราะเรื่องของพออายุมากๆเนี่ยผู้หญิงก็จะเริ่มเข้าสู่วัยทอง
อืม
taste ก็จะเปลี่ยนลองสังเกตคุณแม่ดูว่าพออายุเริ่มคุณแม่เริ่มอายุมากขึ้นเนี่ย taste ของคุณแม่ก็จะเริ่มเบาลงนั้น เชฟส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้ชายแต่ว่าจริงๆไม่ได้อาจจะไม่มีผลสำหรับบางท่านนะครับแต่เราสังเกตจากพฤติกรรมของเชฟส่วนใหญ่อันนี้ก็คงต้องเรื่องความละเอียดอ่อนด้วยแล้วก็ความชอบแล้วก็ใจรัก
ครับ ครับ อืมครับ
นี่สำคัญมากๆครับสำหรับการเป็นเชฟครับ
แล้วก็อย่างส่วนใหญ่แล้วอาหารนะครับที่คนนิยมทานมากที่สุดจะเป็นอาหารประเภทอะไรอะครับ
ตอบคำเป็นคำถามที่ยากมาก <laughs> ก็คงบอกไม่ได้ครับว่าใครชอบแบบไหนคน
อืม
ไทยเราอาจจะชอบอาจารย์มีโอกาสได้สอนเด็กจีนปรากฏว่าทำผัดไทยให้เขาทานเขาเห็นเราทำซอสผัดไทยน้ำตาลน้ำปลาใช่ไหม
ครับ
น้ำมะขามเปียกสามอย่างทำเป็นซอสขึ้นมาเขาเห็นเราใส่น้ำตาล คนจีนเนี่ยไม่กินหวานอยู่แล้ว
ครับ
แต่เราก็ต้องบอกว่านี่คือสไตล์เราคนไทยเรากินหวานเรากินรสชาติที่เป็นกลมๆกลางๆนะครับไม่เผ็ดมากไม่อะไรมากอันนี้คือต้องบอกเลยว่าก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ความชอบของคนแต่ละชาติครับฝรั่งอาจจะทานสเต็กอาจจะทาน
อืม ครับ
ขนมปังอาจทานแป้งเป็นอาหารหลักแต่คนไทยเราให้โป้ทานขนมปังทุกมื้อทานพิซซ่าทุกมื้อไหวไหมครับ
อยู่ไม่ได้ครับ
<laughs> เห็นไหมครับอันนี้คือสิ่งที่เราบอกเลยว่าคนแต่ละชาติย่อมมี taste หรือมีความต้องการทางอาหารที่แตกต่างออกไปโป้อาจจะเห็นคนอีสานทานข้าวเหนียว
ครับ
ถูกไหมบอกว่าคนอีสานต้องทานข้าวเหนียวเพราะว่ารู้สึกอิ่มท้องรู้สึกอยู่ท้องมากกินข้าวเจ้าหรือทาน ข้าวที่เราหุงเหมือนภาคกลางเราจะพบว่าคนแต่ละภาคหรือคนแต่ละประเทศก็ย่อมมีความแตกต่างเรื่องของรสชาติหรือว่าความชอบในแต่ละอาหารแต่ละจานที่แตกต่างกันไปครับไม่สามารถจะระบุไปได้เลยว่าอาหารที่รับความนิยมที่สุดของโลกใบนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อครับ อืม ครับ อืมแล้วก็เรื่องผักอะครับเรื่องเนื้อเรื่องผักนี้มีวิธีเลือกยังไงอะครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะไปสอนที่ตรง station ทางด้านนู้นว่าวิธีการเลือกการเตรียมผักจะเป็นอย่างไรบ้างทางด้านนู้นนะครับ
อืม ครับ ครับ
แค่นี้อุปกรณ์ในห้องครัวยังเยอะแยะขนาดนี้ แล้วน้องโป้เขาจะจำได้เลยครับว่าอะไรเป็นอะไร แถมยังมีการเลือกวัตถุดิบอีก มันมากมายจริงๆ แต่ยังไงผมก็จะเอาใจช่วยอีกแรงนะครับ และหวังว่าถ้าน้องโป้ได้เป็นเชฟแล้วเนี่ย จะมาทำอาหารให้ผมทานบ้างนะครับ แต่ว่าในสัปดาห์หน้านอกจากเรื่องการเลือกวัตถุดิบแล้ว น้องโป้จะต้องเจอกับแบบฝึกหัดอะไรอีกบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะครับ ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
เรียนรู้ในห้องแคบ
หรือในโลกกว้าง
เก่งที่สุด
หรือช่วยชีวิตมากที่สุด
ตามกระแสโลก
หรือสร้างตัวตนบนเวทีโลก
ได้รับมากที่สุด หรือให้มากที่สุด
คิดเหมือนคนอื่น หรือคิดเพื่อคนอื่น
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
คำถามประจำสัปดาห์นี้ค่ะ แบบฝึกหัดที่น้องโป้ได้รับคืออะไรค่ะ น้องๆ สามารถส่งคำตอบมาร่วมสนุกชิงของรางวัลได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างนี้นะคะ หรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้ค่ะ และทางรายการจะส่งของรางวัลไปให้ผู้ชมถึงบ้านเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังนะคะ ได้ที่ Facebook ของรายการห้องแนะแนว หรือจะเป็นทาง YouTube นะคะ โดย search คำว่ารายการห้องแนะแนว และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือทาง ISU Wisdom TV จานส่ง IPM ช่อง 27 นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะทางรายการห้องแนะแนวก็ได้หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ได้ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาบ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงทางช่อง TN2 ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคณะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการ คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตที่เอื้อเฟื้อสถานที่อุปกรณ์ในการถ่ายทำค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้าน Sister Sister จตุจักรโครงการ 18 ซอย 5 ค่ะ วันนี้หมดเวลาของฟางและรายการห้องแนะแนวแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าเรายังคงอยู่กับดร.ศันสนีย์ น้อยสคราญนักวิจัยไข้เลือดออกสายพันธุ์ใหม่เราจะไปดูกันว่ากว่าท่านจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องผ่านอะไรมาบ้างในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ต่อที่ช่วงแบบฝึกหัดไปชมกันต่อกับเรื่องราวของน้องโป้เด็กพาณิชย์ที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นเชฟเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแบบฝึกหัดของน้องเขาจะเป็นยังไงบ้างติดตามชมได้สัปดาห์หน้าครับ